สำรวจคนรุ่นใหม่อยากได้โน้ตบุ๊กแบบไหน
อยากได้แบบจอใหญ่
ขอจอใหญ่หน่อยได้ไหม
จอใหญ่มันจะได้ดูแบบงานได้เต็มๆ
ๆสีชัดๆหน้าจอคมชัด
สีจอตรง
สวัสดีค่ะ ดิฉันแจนศศิการจากเพจ ceemeagain ค่ะ ล่าสุด huawei ได้เปิดตัวคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ก็คือ Huawei MateBook 16s ค่ะ AI ที่ตานึกออกว่าเหมือนจับตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าจอของเขาเนี่ยเต็มจอมากๆเลย แทบจะไม่มีขอบจอเลย แถมหน้าจอเนี่ยเป็น touch screen ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวแจนลอง touch ให้ดู นี่ Huawei MateBook 16s เป็นโน้ตบุ๊กใหม่ จอใหญ่สะใจ รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปล่าสุดของ huawei เลยก็ว่าได้ เป็นอยู่ใน tier top เลยนะคะ เพราะว่าสเปคที่เขาจัดมาให้เนี่ยสามารถใช้งานได้ตั้งแต่คนทำงานเริ่มต้นจนไปถึงคนทำงานระดับ production หรือว่าเรียกว่ามืออาชีพเลยก็ได้ค่ะ และยังได้รับมาตรฐานจาก Intel Evo ด้วยนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าทำไมโน้ตบุ๊ก huawei ถึงติดอันดับ 1 ในประเทศจีน แจนขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อ 7 ปีที่แล้วในปี 2016 ค่ะ Huawei MateBook รุ่นแรกเนี่ยได้เกิดขึ้นมา ในคอนเซปต์ 2 in 1 คือเป็นได้ทั้งแล็ปท็อปและโน้ตบุ๊กในตัวเดียวกันค่ะ สามารถทำงานร่วมกับ Mate Pen แล้วก็ Mate Dock ได้นะคะ ก็ทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น ขยับไปที่ปี 2017 นะคะ เขาได้เอาแนวคิดของสมาร์ทโฟนที่ตัวเองถนัดเนี่ยมาใช้กับคอมพิวเตอร์ของเขา นั่นก็คือเรื่องของความบางความเบาพิเศษค่ะ รวมถึงการสแกนลายนิ้วมือด้วย เลยทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นคอมที่บางเบาและสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ค่ะ ปี 2018 huawei ได้พัฒนาให้หน้าจอ MateBook รุ่นนี้นะคะ เป็นแบบ Full Display เลยค่ะ คือจอใหญ่เต็มตาสะใจมากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมาในปี 2019 ค่ะ มาในคอนเซปต์เชื่อมต่อทุกอย่างให้ใช้งานได้ด้วยกันแบบรวดเร็ว ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของ Huawei Ecosystem เลยล่ะค่ะ ในปี 2020 ค่ะ เขาได้ออกรุ่น Huawei MateBook X นะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้คือหน้าจอเต็มตา เพราะว่าแทบจะไม่มีขอบจอ ถือว่าเป็นรุ่นไร้ขอบจอจริงๆเลยก็ว่าได้ ด้วยคอนเซปต์ Infinite Full View Display ค่ะ ในปี 2021 huawei ได้ออก Huawei MateBook 14 และ D14 หรือ D15 ออกมา รุ่นนี้นะคะ พยายามรวมทุกอย่างที่ดีในปีก่อนๆเนี่ยมาไว้ในเครื่องเดียวกัน ทั้งเรื่องของความบาง ความเบา ความแรง หน้าจอ รวมถึง Ecosystem ที่ดีขึ้นค่ะ จนล่าสุดค่ะ ในปีปัจจุบัน 2022 huawei ได้เปิดตัว Huawei MateBook 16s ตัวใหม่ล่าสุดที่อยู่ในมือแจนตรงนี้แล้วค่ะจำง่ายๆเลยนะคะ 16s ก็คือ 16 นิ้วค่ะ จุดเด่นแน่นอนเลยค่ะ มีครบทุกอย่างที่ทุกเครื่องมีมา เรียกว่ามาในคอนเซปต์ Two Bigger Ideas ค่ะ ดีไซน์ภายนอกนะคะ มาในสีเทา Space Gray ถามว่ามีสีอื่นไหม ไม่มีค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาออกมาสีเดียว ข้อดีเท่าที่แจนลองสัมผัสดูเนี่ย ลองลูบๆดูเนี่ย คือจะบอกว่าลายนิ้วมือเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากๆ แทบจะไม่มีรอยนิ้วมือเลยนะคะ พื้นผิวเป็นพื้นผิวด้านค่ะ แต่เมื่อโดนกระทบกับไฟก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะคะ เขาใช้เทคโนโลยีเคลือบพ่นทรายทั้งตัวเลย บางแค่ 17.8 มิล หนัก 1.99 กิโลกรัมค่ะ จะว่าไปก็แอบหนักกว่ารุ่นพี่เล็กน้อยนะคะเดี๋ยวลองวางก่อน แต่ว่าเรายังสามารถเปิดมือเดียวได้อยู่ค่ะทุกคน ไม่ได้แบบโคลงเคลงอะไรนะคะ ถามว่าถือมือเดียวได้ไหม ถืออย่างเงี้ยมีความหนักอยู่ ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะรู้สึกว่าหนัก prefer ที่จะถือแบบนี้มากกว่า รู้สึกว่าถืออย่างนี้อาจจะสบายมือมากกว่านะคะ วัสดุนะคะทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะ เบาแต่ว่าแข็งแรงเหมือนกันค่ะ เรื่องของพอร์ตให้มาครบค่ะ ทั้งหมด 6 พอร์ตการเชื่อมต่อด้วยกัน ฝั่งนี้นะคะ มี USB 3.2 Gen 1 จำนวน 2 พอร์ตค่ะ แล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ ฝั่งนี้นะคะก็จะมี USB-C มี Thunderbolt 4 มี HDMI แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 มม ค่ะ ทีนี้นะคะแจนลองเปิดเข้ามามาดูกันฟืบหน้าจอของเขาเนี่ยเต็มจอมากๆเลย แทบจะไม่มีขอบจอเลย แถมหน้าจอเนี่ยเป็น touch screen ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวแจนลอง touch ให้ดู นี่ หน้าจอตัวนี้ค่ะแสดงผลได้ 1,000 ล้านสีเลยนะ ความสว่างอยู่ที่ 300 nit ค่ะ แล้วก็สามารถกางได้มากสุด 178 องศาแบบนี้เลย สีภาพนะคะเป็นแบบ sRGB 100% Color Gamut ค่ะ มั่นใจได้เลยว่าสีจะไม่เพี้ยน สายกราฟิกเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนเลย พอเขาได้การันตีนะจาก TUV Rheinland นะ สีชัดแถมยังช่วยลดแสงสีฟ้าได้ด้วยค่ะ ทีนี้มาดูที่ตรงนี้กัน Touchpad นะคะ ใหญ่ขึ้น เขาบอกว่า Touchpad ตรงนี้ใหญ่ขึ้น 46% คีย์บอร์ดก็คือใหญ่มาก แต่ว่าคีย์บอร์ดตรงนี้มันจะมีลูกเล่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีไฟ backlight เวลาเราพิมพ์ตอนกลางคืนในที่แสงน้อยอย่างเงี้ยเราสามารถปรับได้ เราก็ยังมองเห็นคีย์บอร์ดสบายๆเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจันจะลองเปิดไฟตรงคีย์บอร์ดให้ทุกคนดูอ่ะ หรี่ไฟได้ไหม ทีนะคะปิดไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจันจะลองเรื่องของคีย์บอร์ดให้ทุกคนดูนะ อย่างแรกคือจันสามารถขอปิดไฟหน้าจอก่อนให้ดูน้อยๆจะได้เห็นชัด นี่คีย์บอร์ดไม่มีไฟใช่ปะ step ที่1มันก็จะขึ้นมานิดนึง เห็นไหม step ที่2มันก็จะสว่างขึ้นมานิดนึง มันเห็นไม่ค่อยชัดอะทุกคนทำยังไงดีอะ เปิดไฟ ทีนี้ค่ะ มาดูปุ่มเปิดปิดตรงนี้บ้าง ปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วย คุณก็จะสามารถใช้ลายนิ้วมือคุณเนี่ยสแกนคอมพิวเตอร์ใช้งานได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ เครื่องนี้นะคะเป็น Intel Core i7 Gen 12 กราฟิกเนี่ยเป็น Intel Iris Xe ค่ะ หน่วยความจำให้มา 16 กิกค่ะ Storage อยู่ที่1 TB เลยนะ เขาใช้ระบบปฏิบัติการ Windows 11 ค่ะ Wi-Fi 6 นะ รองรับทั้งแบบ 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz ด้วยค่ะ กล้องหน้าเขาก็ให้มานะคะ สังเกตไหมว่ากล้องหน้าเขาเล็กมากๆอะทุกคน ตรงเนี้ยแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้วอะมันเป็นรูแบบเล็กๆเลยอะเรียกว่าไม่รบกวนสายตาเลยค่ะ ถ้าสมมุติเราใช้ประชุมเนี่ยก็สบายๆเลย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ เลือกที่กล้องก็จะมีกล้องติดตาม มันก็จะติดตามเรานะคะ เรากลับเข้ามาที่ซูมของเราเฟิบนี่แจนขยับมา เห็นปะมันก็จะติดตามแจนเดี๋ยวมาฟึบ แถมมันยังมีเขาเรียกว่าตัวพื้นหลังเสมือนจริงให้เราเลือกอีกนะคะ นี่แล้วก็จะสามารถเลือกได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือของ huawei เลย มันเหมือนมีโทรศัพท์ huawei เครื่องหนึ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์ คุณจะสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนโทรศัพท์มือถือเลย สังเกตตรงนี้นะ แผงควบคุมทั้งหมดตรงนี้มันจะหน้าตาเหมือนโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นเนี่ยฟีเจอร์บางอย่างที่โทรศัพท์มือถือ huawei ทำได้เนี่ย มันก็จะสามารถทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้สามารถทำงานได้เหมือนกันลำพังตัวเว็บแคมตัวเดียวตรงนี้จะไม่สามารถทำได้ นี่เป็นซอฟต์แวร์ของ huawei ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะคะ ภาพเขาค่อนข้างชัดนะคะ 1080p นะ และอย่างที่บอกมันมีฟีเจอร์ให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนี่ก็คือกล้องติดตามกล้องสบตา ถามว่าถ้ากดเปิดแล้วมีอะไรเปลี่ยนไปไหมสังเกตที่ตาแจนนะ มันเปลี่ยนจริงๆ ดูนะ มันจะมีความขยับขึ้นข้างบนนิดนึงอ่ะอันดูนะจะอยู่นิ่งๆนะ ก็เรียกว่า AI เขาเนี่ยพยายามทำให้เราดูเหมือนแบบคุยกับเขาอะได้ธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเท่าที่ลองอะมันจะมีความแบบ AI ที่ตานึกออกว่าเหมือนจับตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องของเสียงนะคะเขาให้ลำโพงมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันแล้วไมโครโฟนอีก 2 ตัว ดังนั้นเวลาประชุมหรือว่าทำอะไรเนี่ยมันจะสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดียิ่งขึ้น มาดูฟังก์ชันตรงนี้กันค่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันคือการกรองเสียงรบกวน พื้นหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเสียงพูด อันต่อมาค่ะเป็นเสียงแบบ True HD นะเขาบอกว่าสามารถจับเสียงรอบตัวคุณและเสียงของคุณได้อย่างสมจริง
So that everyone's voice can be heard.
อันต่อมาค่ะมาดูเรื่องของลำโพงกันบ้าง อันนี้คือเบสพิเศษด้วยนะ ต่อมาค่ะจะเป็นเสียงเทอร์โบ ลองดูว่าเทอร์โบเป็นยังไงนะคะ ต้นฉบับ ใช้เอฟเฟกต์แล้วนะ เฮ้ย ดีนะ แจนว่าอันเนี้ยหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้สึก แต่ว่าสำหรับแจนอะรู้สึกเลย เพราะว่าเทอร์โบต้นฉบับอะคือมันก็จะแบบมีความดัง ๆ อยู่แค่ตรงเนี้ยแต่พอเปิดเป็นแบบใส่เอฟเฟกต์มันจะมีความชัดเจนของ surrounding 360 องศาชัดเจนเลย เรียกว่าการใช้งานค่อนข้างดีเลยค่ะ ไกลสุดนะ 5 เมตรเลย เรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ให้มาที่ 84 วัตต์ per hour นะคะ รองรับการชาร์จด้วย Type C นะคะ ก็คือได้ Super Charge 135 วัตต์เลย เรียกว่าชาร์จเต็มในเวลาแค่ไม่ถึง 50 นาทีเลย สายทำงานสายเกมเมอร์ที่กลัวว่าเครื่องจะร้อนเนี่ย ตัวนี้เขามีพัดลมระบายความร้อน 2 ตัวใหญ่ ๆ เลยนะ พัดลมเนี่ยหมุนดุเหมือนฉลามเลยค่ะ เขาบอกว่าสมชื่อ Shark Fin เลยค่ะ แล้วจุดเด่นของ Huawei MateBook 16s เนี่ย คือต้องบอกเลยว่ามันคือเรื่องของ Ecosystem เรารู้กันอยู่แล้วแหละ Huawei เขาเน้นเรื่องนี้มานานหลาย ๆ ปีแล้วค่ะ ทุกอย่างสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวแจนลองเชื่อมต่อให้ดูกับอุปกรณ์ของแจนนะ แจนมีโทรศัพท์มือถือ Huawei เครื่องหนึ่ง วิธีการเชื่อมต่อเปิดบลูทูธแต่แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว มันจะขึ้นมาแล้วว่าเชื่อมต่อกับ MateBook ไหมกดเชื่อมต่อฟึบมันก็กำลังเชื่อมต่อ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเห็นปะหน้าจอโทรศัพท์แจนก็จะอยู่ที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ข้อดีของมันนะ ตอนนี้สามารถทำงานได้หลายแอปเลยนะคะ ก็เป็นตามคอนเซปต์ของเขาเลยก็คือ seamless AI Life ของเขาเลยอ่ะเป็นว่าเดี๋ยวแจนจะลองเปิดให้ดู สมมติว่าแจนเปิด photo เปิดเสร็จปุ๊บแจนก็จะเปิดอีกอันหนึ่งลากมาเป็นหน้าต่างที่ 2 แล้วก็เปิดเพลงนี่มันก็จะเป็นหน้าต่าง 2 อันสมมติว่าแจนไป photo นะ ก็จะสามารถดูได้ผ่านมือถือ เห็นปะมันก็จะดูได้หมดเลยฉันก็ซูมดูของแจนได้ก็จะเห็นเหมือนกันรูปภาพที่แจนถ่ายมาทั้งหมดเป็นยังไงนี่โทรศัพท์อยู่ในหน้าเดิมนะแจนก็สามารถเลื่อนดูได้ปกติเลยเห็นปะดูโทรศัพท์2จอพร้อมกันสมมติแจนดูนี้ ดูได้เพลงก็สามารถกดเพลงได้เหมือนกัน เพลงก็จะมาออกที่คอม ไม่ได้ออกที่มือถือนะ มาออกที่คอม ติดลิขสิทธิ์หมดแล้วอะจริงๆ เอาเป็นว่านะคะเมื่อกี้ที่จะลองเนี่ยคือจะลองเปิดเพลงหนึ่งเพลงแล้วก็ลองเปลี่ยนโหมดของลำโพงนะดูว่ามันเป็นยังไงซึ่งมันมีข้อดีมากๆเลยนะดังนั้นคุณจะสามารถเลือกประเภทของเสียงตามเพลงที่คุณอยากฟังเลยวันไหนอยากฟังเพลงเบาๆก็เลือกแบบเทอร์โบวันไหนอยากฟังเพลงหนักๆก็เลือกเบสได้เลยหรือวันไหนแบบทำทั่วๆไปก็เลือก auto สามารถเลือกได้แบบให้ถูกใจคุณได้เลยค่ะถือว่าทำงานได้ค่อนข้างแบบ seamless จริงๆอะมือถือเครื่องเดียวปกติเราก็ดูจอจอเดียวอะพอมาอยู่ในคอมพิวเตอร์เราก็สามารถใช้ได้หลายจออยากดูแอปแกลเลอรี่ก็ดูได้แอปแกลเลอรี่เห็นปะ
ถ้าเราโหลดแอปมันจะไปลงในเครื่องหรือมือถือครับ
ลองดูอะเมื่อกี้น้องถามว่าถ้าโหลดแอปแกลเลอรี่ผ่านตัวนี้มันจะอยู่ที่ไหนก็ต้องบอกว่าถ้าโหลดผ่านตัวมือถือมันก็อยู่ในมือถือค่ะแต่ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะคะมันสามารถโหลด Huawei App Gallery เข้ามาอยู่ในนี้ได้ซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชัน beta เท่านั้นนะคะตอนนี้จันก็โหลดแอป Gallery เข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วมันก็จะเหมือนโทรศัพท์มือถือที่ฝังตัวอยู่ในคอมพิวเตอร์จริงๆมันสามารถใช้งานได้นะเหมือนใช้แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือบนคอมพิวเตอร์เลยอะแต่มันไม่สามารถเปิดเต็มจอได้นะอันนี้คือกดเต็มจอแล้วมันก็จะอยู่ในแค่แบบในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือเท่านั้นเองเหมือนมือถือเลยตอนนี้เราลอง basic พื้นฐานไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองให้ทีมงานของเราเนี่ยทีมตัดต่อแล้วก็คนที่ชอบเล่นเกมในออฟฟิศเนี่ยให้ลองดูว่าถ้าเล่นเกมกับตัดต่อผ่านเครื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างส่งไปหาทีมงานเลยค่ะ
เปิดเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอการใช้งานทั่วไปเหรอ อืมจริงๆมันก็ใช้งานได้อะใช้งานดีในระดับที่แบบตัดต่ออะไรเงี้ยเป็นตัดต่อที่แบบไม่ใส่เอฟเฟกต์เยอะนะ
จากที่ผมลอง test ดูไฟล์เมื่อกี้ครับมันไฟล์จริงมันประมาณ2จิกอะครับซึ่งเวลาลากลงเครื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบหน่วงขนาดนั้นมันจะใช้เวลาประมาณสักวิ2วิถือว่าแบบโอเคเลยครับ
เออมันก็ยังดีอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นตัดต่อที่แบบเออเริ่มใส่ element เริ่มใส่ layer เพิ่มขึ้นอ่ะน่าจะไม่ไหวอ่ะ อืมถามว่านานไปไหมเหรอ
จากการที่ได้ลอง Export รูปหรือว่า Export งานต่างๆเนาะความรู้สึกส่วนตัวของผมไม่ได้นานเลยครับถ้าถามว่าใช้เวลานานไหมในการ Export อันนี้ครับถ้าเป็นโปรแกรมที่ผมใช้บ่อยๆก็คือ Lightroom ใช่ไหมครับแบบบางที Export ทีนึงแบบ1,000รูป 2,000 รูปอะไรเงี้ยต้องใช้เวลาประมาณนึงครับแต่ว่าไม่ได้นานขนาดนั้นครับ
ด้วยความที่ตัวคลิปอะเท่าที่เห็นนะ layer มันยังไม่มีอะไรเพิ่มถ้าเกิดเวลาแบบประมาณสัก3 นาทีประมาณเนี้ยน่าจะโอเคอยู่ในระดับที่แบบไม่ได้นานไปหรือยืดไปอะไรขนาดนั้นใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นแบบสีในความคมชัดรู้สึกว่ามันตรงอยู่เหมือนกันนะครับแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการแต่งสีในLightroom นะครับหรือว่าเป็นการ retouch ใน Photoshop อย่างเงี้ยมันค่อนข้างตรงกับภาพจริงที่เราได้หามาตาม reference เลยครับ
อ๋อที่ดีใช่ไหมความรู้สึกฉันนะรู้สึกว่าตัวเนี้ยน่าจะเหมาะกับเล่นเกมซะมากกว่าเพราะว่าตอนที่นั่งเล่นเกมอย่างเงี้ยภาพก็ค่อนข้างที่จะ smooth เลยขนาดปรับเป็น ultra แล้วนะแต่ก็ยังเล่นแบบ smooth แล้วก็ตัว frame rate ก็แทบจะ 50-60 อยู่ประมาณนี้อาจจะมีช่วงบางช่วงที่แบบหน่วงลงไป40บ้าง
ข้อดีหรือสิ่งที่ชอบในตัว Huawei ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าการใช้งาน touch screen อย่างเงี้ยเป็นอะไรที่สะดวกและตอบโจทย์สำหรับผมมากในการแบบ retouch งานซูมงานหรือโยนไฟล์งานอะไรเงี้ยอันนี้ค่อนข้างชอบเลยครับในเรื่องของการ touch screen
ถ้าจะให้เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งน่าจะเป็นหน่วยความจำแหละเพราะว่าถ้ายกตัวอย่างแบบงานตัดต่อในตอนนี้ใช่ไหมก็คือทุกงานส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเป็น 4K ไปหมดแล้วอะและยิ่งแบบไฟล์ 4K ก็รู้อยู่ว่าแบบโอ้โหโคตรใหญ่ถ้าเกิดมันมีตัวฮาร์ดดิสก์ตรงนี้มารองรับอะมันก็ดีต่อคนใช้งานอยู่แล้ว
หลังจากที่ได้ทำงาน 3D ที่มันเป็นแบบพื้นฐานหรือว่าเป็นงานที่ไม่ได้มีความละเอียดของงานหรือของไฟล์เยอะขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้โอเคเลยแต่ถ้ามันได้ไปทำงานแบบโปรแกรมหนักๆ texture อะไรต่างๆไฟล์งานมันก็จะใหญ่ใช่ไหมผมคิดว่าข้อนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าตัว Huawei ตัวนี้สามารถทำงานได้ราบรื่นแบบเต็ม 100% หรือเปล่าครับ
โดยสรุปโดยรวมนะคะเขาบอกว่าเครื่องนี้สามารถทำได้ดีเลยเป็นคอมที่มีความแรงในตัวพอสมควรเลยการใช้งานกราฟิกเบื้องต้นเนี่ยทำได้ดีไม่มีสะดุดส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะคะอยู่ได้นานเกินครึ่งวันแน่นอนหากคุณใช้งานทั่วๆไปไม่ได้ลุยหนักมากเกินไปบอกตามตรงว่ายังไม่ได้ชาร์จเลยแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งวันนะ1วันยังอยู่ได้อยู่เลยค่ะมากันที่เรื่องของราคากันบ้างค่ะสเปคตัวท็อปตัวนี้นะราคาให้มาอยู่ที่ 56,990 บาทถามว่าแพงไหมถ้าพูดถึงตัวเลขก็แพงแหละค่ะแต่เรื่องของสเปคกราฟิก CPU ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยก็อยู่ในขั้นที่สูงนะก็ถือว่าโอเคก็ต้องบอกตรงๆว่าถ้าราคาขนาดนี้ก็คงต้องเหมาะสำหรับคนที่มืออาชีพขึ้นมานิดนึงแล้วแหละคนที่ทำกราฟิกคนที่ตัดต่อคนที่ทำคอนเทนต์ที่ต้องจบทุกอย่างในคนเดียวเนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็จะตอบโจทย์นะส่วนตัวแจนถามว่าชอบอะไรอะคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แจนรู้สึกว่าเขาอะเก่งนะพยายามที่จะเอาความเก่งหรือความชำนาญของเขาในเรื่องของการผลิตโทรศัพท์มือถือเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยเอามาฝังอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทุกอย่างก็เลยทำให้เขาเป็นอะไรที่แบบเรียกว่าค่อนข้างดีมากๆในเรื่องของ Ecosystem ของเขาเรียกว่าโดดเด่นเลยล่ะค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ด้วยนะคะส่วนถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรนะคิดว่า Huawei MateBook 16s ตัวนี้เหมาะกับใครหรือเหมาะยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ